สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับ รถ Toyota Altis นะครับ คันนี้เป็นรถปี 53 ครับ เกียร์ออโต้นะครับ มาให้พี่น้องชมกันนะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 92,000 บาทนะครับผม เปลี่ยนเกียร์ออโต้แท้นะครับ พี่น้องต้องการรถใช้ก็มาดูกันก่อนได้นะครับ ตั้งราคาที่ 92,000 บาทนะครับผม ราคามอเตอร์ไซค์นะครับขับขี่เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เกียร์นิ่ม นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับคันนี้ครับ ก็สนใจก็มาชมกันก่อนได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับคันนี้ครับ รถปี 2010 นะครับ ตรงกับปี 53 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้แท้นะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ เครื่องดีนะครับผม มองหารถใช้ก็ มาชมกันก่อนได้นะครับ 92,000 บาทนะครับผม พาพี่น้องชมกันนะฮะด้านในนะครับ พอดีเจ้าของรถออก4ประตูมานะครับผมไม่มีที่จอดนะครับ ก็เลยขายให้นะครับผม นะครับ นะครับภายในนะฮะ92,000นะครับผมพี่น้องครับ สนใจก็มาชมกันได้เลยนะครับผม เกียร์ออโต้แท้เลยนะครับ ล็อก ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเคมันเป็นอย่างนี้ นะครับผม เบาะไม่มีขาดนะครับผม นะครับ 92,000นะครับพี่น้องครับสนใจก็มาชมได้เลยนะครับ รถอยู่บ้านแต้นะครับผมตำบลธาตุนะครับผม อำเภอรัตนบุรีครับ แสงแดดนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับยาม ใกล้พระอาทิตย์จะตกดินนะฮะก็ จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเครื่องดีมากนะครับพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ บอกเลยเครื่องดีมากเลยนะครับ ผมตั้งราคาที่ 92,000 เท่านั้นนะครับผม เครื่องแน่นไม่ต้องห่วงนะครับผมเครื่องดีมากเลยเกียร์นิ่มนะครับ อยากได้รถไว้ใช้ก็มาชมกันได้นะครับ จะมาชมกันก่อนก็ได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับ สนใจเข้ามาชมกันก่อนนะครับผม เกียร์ออโต้แท้โรงงานเลยนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ไม่มีมาบ่อยนะครับ ผมบอกเลยไม่มีมาบ่อยนะครับผม สนใจก็เร็วๆรีบๆนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกประเทศครับ ขอบคุณครับผม 92,000นะครับพี่น้องครับ ย้ำนะครับผม เกียร์ออโต้แท้โรงงานเครื่องยนต์ดูโอนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ